นัทและวิน เรียนอยู่ชั้นม.6 ทั้งคู่ลงเรียนรด.และวันมะรืนนี้ ก็จะต้องไปเขาชนไก่ เพื่อฝึกภาคสนาม เป็นเวลา5 วัน 5 คืน วิน ซึ่งติดธุระด่วนกับทางบ้าน จึงได้ทำเรื่องแจ้งขอไม่เดินทางไปพร้อมกับทุกคนในช่วงเช้า แต่จะเดินทางตามไปด้วยตนเองในช่วงเย็นแทน เมื่อถึงวันเดินทาง รถออกเดินทางจากกองพันทหารราบที่ 11 เวลา 8 โมงเช้า และไปถึงเขาชนไก่ จังหวัดกาญจนบุรี เวลาเที่ยงกว่าๆ ซึ่งนัทและเพื่อนๆร่วมชั้นทั้งหมด ก็ต้องจัดข้าวของ และทำการฝึกในทันที ใครที่เคยมาฝึก จะรู้ดีว่าทั้งร้อน ทั้งฝุ่นเยอะมาก เมื่อการฝึกต่างๆผ่านไปจนถึงช่วงทานอาหารเย็น นัทซึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้ เริ่มรู้สึกเหมือนจะเป็นลม หน้าซีด เพื่อนที่เห็นเลยไปแจ้งครูฝึก ทำให้นัทต้องถูกแยกไปพักที่ห้องพยาบาล จนกว่าอาการจะดีขึ้น คืนนั้น ทุกคนกางเต็นท์นอนในสนาม ส่วนนัทนอนที่ห้องพยาบาล โดยที่ข้างเตียงนัทคือเพื่อนจากอีกโรงเรียนหนึ่ง ที่ป่วยจากการฝึกเช่นกัน เวลาประมาณ 5 ทุ่ม นัทตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำข้างห้องพยาบาล ซึ่งห้องน้ำตรงนี้มีอยู่ห้องเดียว และมีคนกำลังเข้าอยู่ นัทรอสักพัก ประตูก็เปิดออก เป็นวินเดินออกมา นัททักทายวินที่เพิ่งเดินทางตามมาถึง และบอกว่า กูสบายเลยเว้ยได้นอนเตียง วินก็หัวเราะตอบ และบอกว่า กูมาถึงสักพักแล้ว ข้างนอกนี่มืด และเงียบมากเลยว่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็แยกกันไป นัทเดินกลับมาที่เตียง เพื่อนข้างเตียงเข้ามากระซิบถามนัทว่า เมื่อกี้นายคุยกับใคร นัดบอกว่า เพื่อนสนิทเราเอง มันติดธุระเพิ่งมาถึง เพื่อนข้างเตียงนัดสีหน้าเปลี่ยนทันที ก่อนจะพูดขึ้นว่า เฮ้ย ทำไมเพื่อนเลือดเต็มตัวอย่างนั้นล่ะ คืนนั้น นัดและเพื่อนข้างเตียงนอนไม่หลับทั้งคืน วันต่อมา นัดไปรู้ข่าวจากครูฝึกว่า วินถูกรถชนตายตั้งแต่ช่วงหัวค่ำระหว่างเดินทางมาเขาชนไก่